โอเคนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ
เรียนโก
ช่องไททันคำล่างนะครับ ซึ่ง
เราสิ่งนี้
วันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์นะครับ ก็คือการ
รู้สึกเหมือนตอนนี้
ใช้คาเมล่าเฮลิคอปเตอร์เพื่อผ่านโหมด hard นั่นเองนะครับ โดยที่ห้ามใช้ตัวฟาร์มเงิน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆ แล้วหลายหลายคนเนี่ยที่ ที่ที่สงสัยนะครับว่าทำไมถึงเวลาผมตัดต่อคลิปแล้วเนี่ย คือคลิปมันจบเลย อันนั้นไม่ใช่อะไรนะ คือ คลิปมันเนี่ย คือ คือพอตัดต่ออะคลิปมันใจเนี่ยเลยอะ พวกนายเข้าใจไหมพอไปตัดต่อปุ๊บอะคลิปมันจะตัดไปเลยอะ โอเคนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจ โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมปรับ งั้นทุกคนนะครับ ผมขอปรับความนี่ก่อนนะ มันไม่มั่นคง โอเคมาละ ลื่นขึ้นเยอะเลย
ลุย ลุยเลย ลุยให้หมดอย่าไปสนใคร
เอ๊ะ นายว่ามันฟาร์มเงินยากเกินไปไหมอ่ะ
เออไม่ต้องหรอกแล้วก็แค่รอให้คาเมล่าพวกนี้มันไปตาย
โอเคนะ โอเคนะครับ ซึ่งการฟาร์มเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลยนั่นในตอนนี้เนี่ย
มันทรมานตรงไหน
ซึ่ง
เออพอแล้วพวกเรายังทนได้เลยเนี่ยเนี่ยดูดีมัน spawn ออกมาเรื่อยๆแบบเนี้ยเริ่มทรมาน
คนที่ทรมานที่สุดคือเหล่า cameraman พวกนั้นมากกว่า
แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงทุกคนเราขอคุยกับคนดูก่อน โอเคนะครับคือ คือแต่ละวันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยพยายามพยายามเล่นแบบที่แบบสุดๆเลยอะ คือสิ่งที่ผมต้องการอะ มีแค่สิ่งเดียวเลยเว้ยก็คือ เอาไว้ คือสิ่งที่ผมต้องการแบบสุดๆเลยอะ
สิงโตกด skip
ไม่ฆ่าตายคน
ก็คือ
ใครมันกดเนี่ยมันเป็นใครกดใครกด skip มา
การที่ผมเนี่ยได้แบบ ได้เล่นหมวก
เพราะเนี่ยคาเมล่ามันจะเกิดไม่ทันไงแซม เพราะเนี่ยมันจะตายก่อนเนี่ยแล้วคาเมล่าเราเนี่ยมันก็ตายไป เนี่ยเห็นไหม
โอเคครับซึ่ง
อืม
แป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยเหล่าคาเมล่าทรมานมากเลยนะแกอยากให้ทรมาน
โอเคพวกนายกลับมาแล้ว เออนายรู้บอกว่าเราอัพเลเวลสองหมดทุกตัวนะ
เรามี
เดี๋ยวมันกลายเป็นระดับล้านแล้ว และเนี่ยแหละคือปัญหา คือมัน คือมันอัพยากนี่แหละ ขั้นสุดท้ายมันใช้หนึ่งพันห้าร้อยอ่ะ
แต่ว่าแค่หมื่นห้ามันก็คุ้มค่า
นายคิดดูเตามันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะอัพขั้นหนึ่งพันห้าร้อยได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนคาเมล่าเราก็ออกมาเรื่อยๆเพื่อจัดการพวกนี้ และบางครั้งมันก็ไปตาย
โอเค หวังว่ามันยังรอดถึงเว็บสุดท้ายได้นะ
สรุปคือเราทรมาน Cameraman หรือเรามาทรมานกันเองอะ
ไม่รู้สิ เอ้ย อ๋อ มันวางได้แค่สองตัว
ใช่เขาต้อง เล่นไงจำไม่ได้ ว่าไอ้ตานั้นเร็ว
โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้นะเราก็จะรอไปเรื่อยๆนะครับ
แล้ว Cameraman ออกลง
เพราะว่าตอนนี้สไตเดอร์มันบุกมาถึง
คาเมล่าเองให้กันเลยค่า
เออ พวกนายทำไมไม่อัพเลเวลสอง โอเค ก็ไม่เถียงแม่ง
อ๋อ ขอค่าเป็นเรื่องสามตัว รับ ค่าอีก เราเขากองทัพคาเมล่าของข้าก็กำลัง
และเนี่ยแหละปัญหาว่าทำไมว่าทำไมถึงนายไม่เอาตัวฟาร์มเงิน นายไม่ให้เราเอาตัวฟาร์มเงินมา
ตัวความ
คือมันจะทำให้ยากแบบยากสุดเลย
ตอนนี้ไงก็ เพราะว่ามันที่กดสกีไปอยากโกดนี่พอกดแล้วคาเมล่าของเรามันสปอนในการ ต้องตายอ่ะห้ามกด มันเป็น
ฟัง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  เยอะคือ
เออแป๊บนึงนะนายเราขอทำอย่างหนึ่งนะ
รับ Cameraman ของข้าออกโลก
ทำไมนายถึงไม่ให้เราเอาตัวฟาร์มเงิน
เฮ้ยแล้วคาเมล่าค่ะ เฮ้ยแล้วคาเมล่าเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
ข้าจะอัพล้างคาเมล่าแมน ข้าจะอัพ มาข้านำคนอื่นตลอด
โอเคนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย ที่ผมหายไปไหนมาไม่รู้นะครับ คือ อาจจะเงียบนิดนึง แต่ วันนี้อ่านมากี่นาทีห้านาทีอะ โอเคนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เราก็กำลัง เราก็กำลัง เราก็กำลังเราเราเราลืม ตอนนี้ครับ เราก็กำลังจัดการกับพวก Skibidi Toilet อยู่นะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยร้านของเรามันก็ออกมาแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ ไม่อยากจะคิดว่าจะรีบออกมาจากไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต้องการเวลาในส่วนตัวห้าวิเนี่ย โอเคทุกคนคือ ผมเลือกที่บอกอย่างหนึ่งนะ คือการที่แบบบรรยายนิทานมันยากมากเลยนะเอาจริง เดี๋ยวเราละอัพขึ้นมา โอเคป้านายกลับแล้ว คือถ้านายอยากรู้ว่าเราไปไหนมาคือก็คือเราคุยกับคนดู
รู้อะไรไหมข้าถึงเลเวลสี่แล้วค่ะไม่ได้เฮลิคอปเตอร์ค่ะข้าจะอัพทีละตัวให้ตาย
ฮะ เร็วจัง
คาเมล่าแมน ใช้ คาเมล่าแมนเปลี่ยนตัวใน
โอ้โห
แค่นี้ร้านเลยร้าน Cameraman ออกมาเต็มเลย
เนี่ยดูค่าอยู่เนี่ยเนี่ยดูค่าเนี่ยเลือดห้าพันเนี่ยอ่าเลือด แล้วก็ตาย
<laughs> ตายเลยจริงๆเนาะ เอาจริงนะคือนาย เราจะบอกนะฐานมันยังเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ ตัวแมปเปลี่ยนเป็นแบบสวยมากเลยนะตัวแมปอะ แล้วเราอยากรู้ว่าเราสามารถขึ้นได้สูงแค่ไหน
สิงโต สิงโตข้าเพิ่งสังเกต หน้าข้าหายไปไหน
ข้ายังเห็นเหมือนเดิม
เออใช่ เราเพิ่งสังเกตนะว่าหน้านายหายไปไหน สกิปวิบ
ฉันไม่ได้เห็นหน้าใครหายไปเลย เอ้ยใครกด skip หรือเปล่าเนี่ย มาที่หลังข้าจะ challenge เอาไว้แค่สองตัวละคร เอา
โอเคทุกคนครับ
ตัว มาด้วยเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราแกล้งเพื่อนนะโดย
ข้าเรา
โดยการที่เราแอบกด skip นะครับ <laughs> มันเป็นอะไรที่ฮามากๆเลยเราแอบกด
อย่ากด skip เข้าใจ
skip นะครับเพื่อเอาเงินมานะครับดูนั่นครับนั่นแหละครับบอส
โอ้มินิกันทอยเลต
บอสมาแล้วครับ
มันมาแล้วบอสดีบีดี
ถึงแม้บอสมานะครับแต่พวกเราเนี่ยก็ยังมีกองทัพกับ Cameraman
ไอฉัน ฉันเกลียดพาราไซ
อย่ากด skip
กองทัพลาด Cameraman
ฉันเกลียดพาราไซที่สุดในโลก
เพื่อนกันนี่
อย่ากด
งู
skip
หายไม่รู้เลยว่ากูเนี่ยอันนี้อยู่ โอเคทุกคนครับทุกคนเห็นบอสตัวนู้นไหม
อย่ากด skip เนี่ยใครกดเนี่ยบอกมา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันจะตายกันหมดก่อนเนี่ย
ถ้าทุกคนเห็นเนี่ย
เมื่อไหร่ตังข้าจะเต็มข้าจะได้อัพโว้ย
คอมเมนต์หนึ่ง ใครไม่เห็นคอมเมนต์สาม
ก็ไม่มีคนกด skip อ่ะก็ กดมันก็ตายไงเห็นไหม เห็นปะเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเกิดใครกดยังไงมันเราก็ตาย
ตายยังไงนายมันไม่ตาย
ก็เนี่ยไง
ส่วนพาราไซต์อ่ะมันลดเลือดไม่เยอะ นี่ไง สวยนะชิบหาย
โอ๊ยทำไม
โอ้ หมายข้าหมายถึงบอสทอยเลตอะดิประเด็นอะ
damage มันสามร้อย
บอกได้เลยชิบหาย
เอ๊ะ
บอกได้เลยนะว่าชิหายละ ชิหาย
โอ้ บอสทอยเลตตีแรงจัง
คือแบบ
ถ้าบอก
เอาจริงนะนาย
ตีเลยอะ ถ้าบอกไปแล้วมันพลัง
เนี่ยเนี่ยเลือดฐานเนี่ยเลือดฐานเนี่ยมันเหลือน้อยมากๆแล้วอะ
ข้าต้องรอตังค์ให้ครบแปดร้อยก่อนข้าจะสามารถอัพคาเมล่าเฮลิคอปเตอร์ได้อีก
เร็วสิเหลือแต่อีกแค่ไม่กี่บาท เดี๋ยวสิเราต้องการแต่งอีกแค่ไม่กี่แปด โอเคได้ละ โอเคตอนนี้เราก็อัดมาสิบเกือบจะสิบนาทีแล้ว
ว่าสิ่งทีบีดีโหแต่ถ้าคำว่าโอ้โห
ซึ่งตอนนี้เราเล่นมาสิบนาทีกว่าๆแล้วโอ้ โอเค แป๊บหนึ่งนะ
ในที่สุดได้ไททันคาเมล่า
นี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมถึงผมทำคอนเทนต์คนเดียว เพราะเป็นเพราะเขาไม่ให้เราเอาตัวฟาร์มเงินไปนั่นแหละ ก็เป็นอะไรที่โคตรทรมานทุกคนรู้ไหม ถ้าทุกคนอยากรู้เนี่ยว่าใครไม่ให้เอาตัวฟาร์มเงินไปเนี่ยก็นี่ไงตัวปัญหา แล้วเพื่อนผมเนี่ยไอ้คนเนี้ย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 ไอ้คนนี้ นี่แหละตัวปัญหา คือเขาอะ